สวัสดีครับ พามาดูฝรั่งกิมจูนะครับ อายุ 6 เดือน พามาดูฝรั่งกิมจู อายุ 6 เดือน 6 เดือนจะเข้าเดือนที่ 7 แล้วนะครับ ช่วงนี้หน้าฝน นี่โดนฝนไป ใบเขียว สวยงามมาก สวยงามมากจริงๆครับ ก็เลี้ยงลำต้นไปเรื่อยๆนะครับ อย่าให้ลำต้นมันใหญ่ๆนะครับ จะได้ ไว้ลูกนะครับ ตอนนี้ ไว้ลูกยังไม่ได้ นี่ เห็นไหม ถ้าความดกนี่ ไม่ต้องห่วงครับ กิมจู ดู นะครับ แต่ว่า ไอ้พวกแบบนี้เราต้องเด็ดทิ้งนะครับ ดอก เอา สารอาหารต่างๆไปเลี้ยง ลำต้นก่อน เลี้ยงกิ่งก้านให้มันเจริญเติบโตก่อน ก็ บางต้นก็ ใหญ่ นะครับ ใครซื้อกิ่งพันธุ์นะครับ ผมแนะนำนะ ถ้าใครซื้อกิ่งพันธุ์ กิ่งตุ้มตอนหรือกิ่งชำก็ได้ นี่ ดูตัวเนี้ย ให้มันสมบูรณ์สีค้ำๆแบบนี้นะครับ เวลาเขาตอน คือเขาตอนเขาก็จะคละรวมๆกันมาครับ เราเอากิ่งใหญ่ไว้ก่อนนะครับ กิ่งใหญ่ไว้ก่อน รากมันจะเดินดีกว่านะครับ เห็นไหม เนี่ยปลูกพร้อมกันเห็นไหมครับ ปลูกพร้อมกันนะครับ แต่ว่าอันนี้โตช้ากว่าเพราะว่ากิ่งมันเล็ก เขาตอนมากิ่งเล็กนะครับ ก็ต้องมาเสียเวลาบำรุง ลำต้นก่อนนะ ปลูกในที่นาครับ นี่เห็นไหม ก็รอดอยู่นะ ยังไม่มีต้นไหนที่ตาย ก็ ถือว่าขั้นแรกเรา ผ่าน ไม่มีการตายเกิดขึ้นผ่าน นี่ ดอกแบบนี้เด็ดทิ้งนะครับ เราจะยังไม่ให้เขามีลูก เราจะ ให้เขาเลี้ยงกิ่งก่อน เลี้ยงกิ่งเลี้ยงลำต้นก่อน นี่เมื่อคืนฝนตกนะครับ น้ำก็ขัง แต่มันเคยท่วมระดับนี้นะครับ เคยท่วมระดับนี้ไปแล้ว น้ำมันมีที่ออกอยู่นะฮะ ไม่ใช่ขังอยู่ตลอด นี่ พอหน้าฝนปุ๊บก็ เจริญเติบโตงดงาม ดีทีเดียว เด็ดใบทิ้งนะครับทุกคน นี่ผมก็เด็ดใบทิ้งเด็ด ดอกทิ้ง ยังให้ลูกไม่ได้นะครับ หอมกลิ่นฝรั่ง ใครที่ปลูก ฝรั่งกิมจูอยู่นะครับ ลักษณะใบของฝรั่งกิมจูจะ เป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะใบของฝรั่งกิมจู จะอวบๆยาวๆหน่อยนะครับ บางพันธุ์ก็จะ อ้วนๆ ใบอ้วนๆหน่อย นี่ร่องน้ำ ช่วงนี้ไม่ได้รดน้ำนะครับทุกคน เพราะว่าฝนตกเกือบ จะทุกวัน คือกว่าดินมันจะแห้งก็น่าจะประมาณถ้าไม่ตกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ เราก็ค่อยจะมา รดน้ำกัน ผ่านระบบ ท่อ PE ท่อ PE นะครับบางต้นก็ไม่โตนะ บางต้นที่ผมบอกไปครับมันกิ่งเล็กเขาตอนมากิ่งเล็กเขาเวลาเขาซื้อกิ่งตอนเขานะครับ ก็ซื้อคละกันมา บางต้นมันก็กิ่งเล็กมันก็โตช้านะครับ อย่างพวกแบบเนี้ย มันโตเร็วเพราะว่า กิ่งตอนมันโตมันใหญ่ เนี่ยมันก็ซัด ถึงเวลามันซัดเองนะครับทุกคน บางต้นแบบอย่างเงี้ย เกือบจะไม่รอดนะครับ ผมจำได้อยู่นะเนี่ยต้นนี้เกือบจะไม่รอด แต่เขาก็รอดขึ้นมาเห็นไหม คือหงอยมากปลูกแรกๆหงอยมาก ก็ โตได้ กิมจูก็ไม่ค่อยจุกจิกเท่าไหร่นะครับใครที่จะปลูกฝรั่ง ก็อัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว ติดตามกันนะครับ พอเริ่มโตแล้วก็ พอต้นฝรั่งที่ปลูกเริ่มโตเริ่มใบเขียว เราก็จะมาถ่ายคลิป <laughs> ไอ้ช่วงที่ มันไม่สวยครับ โดยเฉพาะ หน้าแล้ง เดือนเมษา แมงกินเราก็จะไม่ถ่ายแล้วมันไม่สวย นี่ผมให้ดูนะ เนี่ย บางต้นก็ไม่โตนะครับ บางต้นก็ไม่โตเลย โตช้ากว่าเพื่อน แต่ว่าดอกออกนะ นี่ ดอกนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ คือแตกยอดมาปุ๊บ ดอกมาปั๊บเลย แต่ก็ต้องเด็ดทิ้งก่อน ไปบำรุงลำต้นก่อนลูกๆปีหน้าได้กินนะครับ